สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว บ้านสวนนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นบ้านเสาปูนนะครับ เป็นหล่อเสาปูนขึ้นมา แล้วก็ต่อด้วยเสาเหล็กนะครับ ยกพื้นลอยนิดหนึ่งนะครับ เพื่อปลอดภัยต่อพวกสัตว์มีพิษนะครับ มันจะได้เลื้อยผ่านไป มันจะได้ไม่เลื้อยขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้ก็หลังคาเป็นแบบเมทัลชีทนะครับ ฝ้าก็ไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ หน้าต่างไม้ประตูไม้ห้องน้ำ2ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับ อันนี้ระเบียงเป็นระเบียงชุบกาวไนท์นะครับ อันนี้ก็ทาสีแค่รอยเชื่อมนะครับ อันนี้นะครับ ทาสีแค่รอยเชื่อมก็คือทำสไตล์ประหยัดประหยัดนะครับ เสาต้นนี้เป็นเสาหล่อนะครับ หล่อ ห้องน้ำก็โซนนี้จะเป็นโซนปูนนะครับ โซนห้องน้ำ ด้านหน้ามีอ่างล้างหน้านะครับ มีพัดลมนะครับ ตรงนี้ก็เก็บของนะครับ พาดบันไดไว้ปีนต้นไม้ในสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นผนังไม้ฝาเชอร่านะครับ อันนี้ไม่ได้ทาสีนะครับ ตรงนี้ช่างเขาไม่ได้เก็บเข้ามุมให้ดีนะครับ อันนี้แปะแปะเอาเลยนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้เป็นช่องว่างนะครับ ช่องว่างไว้เดินไปข้างหลังได้นะครับ แต่จริงๆไม่ว่างก็ได้นะครับ อันนี้เดินสายไฟนะครับ สายไฟเป็นตีแบบตีรางนะครับ มาดูภายในห้องน้ำนะครับ ภายในห้องน้ำก็เป็นแบบลบๆธรรมดาเลยนะครับ ขัดมันนะครับ พื้นก็เป็นเทขัดหยาบนะครับ อันนี้ปูนเปลือยขัดมันนะครับ มีชักโครกนะครับ ชักโครกนี่ก็คือชิดมากเลยนะครับ อันนี้ ชักโครกท่อก็เดินลอยๆมานะครับ มีอันนี้นะครับ มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่งน่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ สุขภัณฑ์โมย่านะครับ อันนี้ดีไซน์สวยงามราคาประหยัดนะครับ ซื้อจากโฮมโปรนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมนึกว่าเป็นห้องอาบน้ำก็เป็นตัวชักโครกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อาบด้วยถังธรรมดานะครับ อันนี้ก็มีน้ำไหลอยู่นะครับ ส่วน ด้านในห้อง ก็ ว่างๆธรรมดานะครับอันนี้พอดี เจ้าของก็ได้เข้าอยู่แล้วนะครับอันนี้เราไม่ได้พาไปดูในห้องนะครับ อันนี้จะพามาดูภายนอก ด้านข้างนะครับ ทรงด้านข้าง จะเป็นทรงหมาแหงนนะครับแล้วก็มีเพิงด้านหน้ามานิดหนึ่งนะครับ ดูโครงสร้างตรงนี้นะครับโครงสร้างก็ โชว์โครงสร้างภายในอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างตรงนี้ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือโครงสร้างนะครับตีจั่วขึ้นมาตรงนี้แล้วก็แปะ อันนี้นะครับ เหล็กแปรใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องนิ้วคูณ2นะครับ เชิงชายก็คือใช้เป็น แบบราคาประหยัดเลยนะครับก็คือใช้เป็นไม้ฝามาตีเอาเลยนะครับ อันนี้ ตรงด้านหลังจะเป็นราวแขวนผ้านะครับแต่ว่า อันนี้เป็นประยุกต์ดัดแปลงทีหลังนะครับแต่ว่าเหล็กมันใหญ่ไปหน่อยนะครับใหญ่กว่าไม้แขวนนะครับ ห้องน้ำไม่ได้มีหน้าต่างนะครับก็คือเน้นประหยัดนะครับไม่มีหน้าต่างแต่ว่าไม่ได้ทำฝ้าก็มันจะระบายอากาศตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำนะครับที่ไว้ใช้อันนี้ก็ ถังน้ำนะครับไว้ใช้ในสวนนะครับ อันนี้ก็มีพวกต้นไม้ต้นมะละกอต้น เป็นสวนป่านะครับอันนี้ ตรงนี้ก็มี บ่อเกอะบ่อซึมนะครับ อันนี้เป็นตู้ปั๊มบาดาลนะครับ ปั๊มน้ำซับเมิร์สนะครับ ตู้ควบคุมปั๊มนะ ก็ ประมาณนี้นะครับหน้าต่างเป็นหน้าต่างไม้นะครับ มีการยิงเก็บซิลิโคนกันรั่วซึมนะครับ อันนี้สวยงามนะครับ อันนี้ก็มีต้นมะละกอนะครับ อันนี้ผมพามาดูมุมไกลๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ขอจบการรีวิว บ้านสวนสไตล์โมเดิร์นนะครับ1ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้เป็นที่รับแขกนะครับไว้นั่งเล่นนะครับ เดี๋ยวพามาชมวิวรอบๆนะครับ อันนี้แถมวิวให้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเขตโรงโม่นะครับ เขตโรงโม่นะครับ ก็จะมีวิวตรงนี้นะครับ วิวสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีสิบล้ออะไรวิ่งมานะครับ ก็ไปแล้วครับ